นหนอจากนั้นฟังพระอาจารย์นะ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอเอาความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปอยู่ที่ปลายเท้านะ อยากเดินหนอทีนี้ ให้หนูลองก้าวเท้าสั้นๆก่อน ลองฟังพระอาจารย์นะ ขวาย่างหนอถ้าหนูก้าวยาวเกินไป หนูจะเซ ก้าวอย่างไรให้มั่นคงสั้นๆแบบนี้แบบพระอาจารย์นี่ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอสั้นๆแบบนี้ ขวาย่างหนอสั้นๆซ้ายย่างหนอเก่งมาก ขวาย่างหนอก้าวสุดท้าย ซ้ายย่างหนอ ยืนหนอ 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 อยากกลับหนอ อยากกลับหนอ อยากกลับหนอพอบอกกับหนอหมุนปลายเท้าทีละ30 องศานะ กลับ หนอยืนแบบนี้ กลับ หนอทีละ30 องศาเห็นไหมกลับ หนอนี่จะได้90 องศาพอดี